นะสมัยก่อนเนี่ยผู้นำในการเล่นพระ เขาให้ความสำคัญกับ ผู้ที่ คือคนที่เป็นชื่อเสียงเนี่ยที่มีชื่อเสียงอ่ะที่พิสูจน์ นะฮะจะมีชื่อเสียงนะเขาจะเหมือนเป็นผู้นำของวงการพระ เขาใจเขาพัฒนา ใจเขาเผยแพร่ จนผ่านมายุคนึงเนี่ยกลุ่มคนที่โดดเด่นในวงการพระ เหมือนกับจะเป็นกลุ่มผลประโยชน์มากกว่ากลุ่มอนุรักษ์ ดูสิคนสมัยก่อนน่ะ คุณไปขอซื้อพระเขาว่าเซียนบางคนเขาห่วงเขาไม่ขายนะ
ถูก
นะครับสมัยเนี้ยกลายเป็นกลุ่ม นะพุทธพาณิชย์มากกว่าอนุรักษ์ คราวนี้ในกลุ่มพุทธพาณิชย์เนี่ยมันก็มีแง่มุมของ ถ้าเจอสิ่งที่ดีกว่าถูกกว่ากลัวไอ้ที่ขายไปแพงอ่ะ เอามาคืน อะไรประมาณนี้การที่ไม่อยากให้ ใครอ่ะขึ้นมาโดดเด่นในวงการพระ นะเพื่อตัวเองจะนะจับกลุ่มหาผลประโยชน์กับวงการพระ แต่เพียงกลุ่มเดียวประมาณนี้ นะครับผมยกตัวอย่างพระเครื่องเมืองนครปฐมเนี่ย ใกล้ๆบ้านคุณอัดเนี่ย
เยอะ
สมัยก่อนเนี่ยพระนครปฐมนะจะเป็นพระที่ยอดนิยมที่สุดของวงการ
แพงมาก
นะ เซียนพระนครปฐมเนี่ยเป็นเซียนพระที่ได้รับการให้เกียรติและได้รับการยอมรับจากพระเครื่องจังหวัดนครปฐมอ่ะเป็นพระเครื่องที่ลงหนังสือทุกเล่มเป็นพระเครื่องที่โอ้โหนะ โด่งดังยอดนิยม จนได้รับคำกล่าวขานว่าเป็นจังหวัดเดียวที่มีทั้งเหรียญที่แพงมีทั้งหล่อที่แพงมีทั้งพระกรุที่แพงคือวัดกลางไง มีทั้งผงที่แพงคือผงยาจินดามณี
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
คนน่ะถ้าออกจากมันไม่ได้ออกอ่ะคือจริงๆมันไม่ควรมีกรอบอะไรด้วยแชร์
ครับ
คือจริงๆการศึกษามันง่ายๆครับเจอหลักฐาน ในอดีตอ่ะการค้นคว้าหาหลักฐานอ่ะมันยากเพราะไม่มีรถลาที่ขับไปหากันได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้
ครับ
ไม่ได้มีถนนหนทาง ที่ขับไปหากันได้เหมือนสมัยนี้ซ้อมเสร็จแล้วเหรอเจ้าแฟรงค์นี่ช่วงนี้โอ้ยไอ้เจ้าแฟรงค์ช่วงนี้กองหน้าทีมผม
พี่แล้วนี่เดี๋ยวบอลดารานี่ผมเตะไปล่าสุดนี้ผมคิดว่าผมจะตายนะผมตื่นมาผมปวด
บอลดารา
จริงผมนึกผมป่วย
ต้องซ้ำถ้าเตะบอลแล้วต้องยืดแล้วก็ต้องซ้ำสวัสดีครับคุณต่อวิโรจน์สวัสดีครับพี่เสน่ห์สวัสดีครับคุณเมฆโนจีสวัสดีครับพี่8กรกฎาคมนะครับต้องบอกว่า
อืม เพียว
จริงๆแล้วในอดีตนะครับ พระเครื่องเนี่ย คนทำหนังสือ หนูหาอะไรลูก
ใช่ชาร์จ
ของอะไร iPhone เหรอ
ใช่พี่
เอาไป
มีแบตป่ะผมจะชาร์จก่อน
พี่มีแล้วเอาไป นะครับคนที่ทำหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปียกปรีชาเอี่ยมธรรมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นิพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นเฮียตีเล่านะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปียกปากน้ำนะไม่ว่าจะเป็นนะจ่าทวีวงศาสตร์ นะจ่าทวีวงศิษย์อาจารย์สามารถคงศาสตร์พี่เพชรท่าพระจันทร์ คนที่ทำหนังสือ เขาสละเวลา นะครับ ที่จะไปหาข้อมูล แล้วเมื่อคนทำหนังสือเราเนี้ยไปหาข้อมูลมาได้รับข้อมูลอะไรพระนั้นก็จะถูกหยิบ ขึ้นมา เล่นหา แล้วทำไมปัจจุบันน่ะในเมื่อการหาหลักฐานเอกสารข้อมูลน่ะ โหเมื่อก่อนจะหาความชัดเจนสักองค์หนึ่งต้องวิ่งเข้าไปหอสมุดแห่งชาติ ต้องเข้าไปหอสมุดกรมยาดำรง ต้องไปยืมออกมาหนังสือ นะฮะโอ้ ในสมัยที่เทคโนโลยีทันสมัย แต่แปลกอย่างทำไม มีคนบางกลุ่มไม่ยอมรับ ทำไมบางครั้งผมยังแอบนอยนิดนึงว่าทำไมใจคนเล่นพระเนี่ย กับ อคติคิดลบ จริงๆ นะครับแต่ผมก็บอกนะครับว่าไม่ใช่คนทั้งหมดในวงการพระ เป็นแบบนั้นสวัสดีครับนะพี่ณพลพัฒน์นะคุณอัดนครปฐมสวัสดีครับพี่กิตติสิงห์สวัสดีครับพี่โปรมานิตสวัสดีครับพี่สมชาย สวัสดีครับพี่เอกชัยสวัสดีครับน้องสอนจรยุทธ์
ผมว่า
นี่
พี่โอ๊ตผมว่าเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรแล้วอุปทานหมู่ก็สำคัญนะมันขึ้นอยู่ว่าใครเป็นคนพูดด้วย
มันเป็นอย่างนี้แชร์ไม่ต้องยกตัวอย่างไกลอ่ะคุณอัดนครปฐมอยู่เนี่ยผมเล่าให้ฟังนะ ผมเล่าอะไรที่เป็น ผมเล่ามันคงไม่ผิดอ่ะนะ มันอยู่ที่ผู้นำในการเล่นพระครับ สมัยก่อนน่ะสวัสดีครับพี่รันจีตนะครับ นี่นะสมัยก่อนเนี่ยผู้นำในการเล่นพระ เขาให้ความสำคัญกับ ผู้ที่ คือคนที่เป็นชื่อเสียงเนี่ยที่มีชื่อเสียงอ่ะที่พิสูจน์ นะจะมีชื่อเสียงนะเขาจะเหมือนเป็นผู้นำของวงการพระ เขาใจเขาพัฒนา ใจเขาเผยแพร่ จนผ่านมายุคนึงเนี่ยกลุ่มคนที่โดดเด่นในวงการพระ เหมือนกับจะเป็นกลุ่มผลประโยชน์มากกว่ากลุ่มอนุรักษ์ ดูสิคนสมัยก่อนน่ะ คุณไปขอซื้อพระเขาว่าเซียนบางคนเขาห่วงเขาไม่ขายนะ
ถูก
นะครับสมัยเนี้ยกลายเป็นกลุ่ม นะพุทธพาณิชย์มากกว่าอนุรักษ์ คราวนี้ในกลุ่มพุทธพาณิชย์เนี่ยมันก็มีแง่มุมของ ถ้าเจอสิ่งที่ดีกว่าถูกกว่ากลัวไอ้ที่ขายไปแพงอ่ะ เอามาคืน อะไรประมาณนี้การที่ไม่อยากให้ ใครอ่ะขึ้นมาโดดเด่นในวงการพระ นะเพื่อตัวเองจะนะจับกลุ่มหาผลประโยชน์กับวงการพระ แต่เพียงกลุ่มเดียวประมาณนี้ นะครับผมยกตัวอย่างพระเครื่องเมืองนครปฐมเนี่ย ใกล้ๆบ้านคุณอัดเนี่ย15 ปีก่อน นะเอา10 ปีที่ผ่านมากับก่อน10 ปีเนี้ย ต่างกันมากไหม
มากพี่ เยอะ
สมัยก่อนเนี่ยพระนครปฐมนะจะเป็นพระที่ยอดนิยมที่สุดของวงการ
แพงมาก
นะ เซียนพระนครปฐมเนี่ยเป็นเซียนพระที่ได้รับการให้เกียรติและได้รับการยอมรับจากพระเครื่องจังหวัดนครปฐมอ่ะเป็นพระเครื่องที่ลงหนังสือทุกเล่มเป็นพระเครื่องที่โอ้โหนะ โด่งดังยอดนิยม จนได้รับคำกล่าวขานว่าเป็นจังหวัดเดียวที่มีทั้งเหรียญที่แพงมีทั้งหล่อที่แพงมีทั้งพระกรุที่แพงขวัดกลางไง มีทั้งผงที่แพงคือผงยาจินดามณี นะครับผมอยู่ทันในยุคเซียนพระท่านหนึ่ง นะครับชื่อพิตินครปฐม
ติพระเยอะมากนะ ผมไปติดตาม Facebook อยู่
นะครับชื่อพิตินครปฐม ผมอยู่ในยุคที่พิตินครปฐมเนี่ย เป็นประธานพระเครื่องจังหวัดนครปฐม พิติเนี่ย ซื้อ นะครับและก็แบ่งปันน้องๆแล้วก็ปลูกฝัง การอนุรักษ์ ซื้อ นะเผยแพร่ข้อมูลช่วยกันเผยแพร่สมัยก่อนนะในยุคที่พ่อน้อยอ่ะโอ้โหแพง คนไปตลาดองค์พระ นักสะสมก็ไปรอหาพ่อน้อย
แพงมากนะ
นะคนขายที่ได้พ่อน้อยมาเนี่ยก็จะนะเสียงดังเลย หาข้อมูลกันเสียงดังเลยเหรียญนี้ประสบการณ์อย่างนี้อันนี้หายากนู่นนี่นั่น เหรียญรุ่น2นี่ระเบิดปาหน้าบาวันทูทีไม่เป็นไรหน้าเสือ1-2ยิงไม่ออกนี่เหรียญหอระฆังนี่รถชนหน้า วัดธรรมศาลาไม่เป็นไร10 ล้อลากไปเป็น10 เมตร นะฮะ ถัดมาเพราะเงิน แพงโด่งดังแต่คนที่ เป็นผู้นำเนี่ย เผยแพร่ซื้อด้วยแบ่งปันอนุรักษ์ ไม่ให้มีเก๊มาปนกับแท้ ให้ความชัดเจน นะครับ แล้วพอยุคหนึ่งที่ พิติไม่เป็นประธานแล้ว ผมว่า อุดมการณ์ของผู้นำมันต่างมันไปมันต่างออกไป แค่ผู้นำซื้อถูกหรือผู้นำไม่ซื้อ
จะจบแล้วนะ
มันก็จบแล้ว นะครับหรือผู้นำอยากจะซื้อถูก แต่ตัวเองจะขายได้แพงคนเดียวเนี่ย น้องๆก็อยู่ไม่ได้ แล้วผมเชื่อว่า เหล่านี้มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับหลายๆพื้นที่ คือในกลุ่ม หนึ่งเนี่ย ซื้อถูกอย่างเดียวเองไม่ขายค่าสดเก๊ ต้องขายค่าถูกๆเพื่อให้ค่าไปขายได้แพงๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอพูดเยอะ
นะครับ แล้วพอคนกลุ่มนี้มีกำลังทรัพย์ ถูกป่ะพอมีกำลังทรัพย์ นะ ก็ มันเหมือนกับก็ตีกรอบ นะ เป็นคนละชนชั้น มันก็วุ่นวาย นะครับแต่ใน ถ้าอย่างครับย้อนกลับมาในปัจจุบันน่ะสิ่งที่ผมอยากทำคือผมอยากทำให้ทุกคนน่ะดูพระได้ อย่างโปร่งใสโดยผ่านสื่อหน้าจอไลฟ์สดของรายการสันขวานของผมเนี่ย นะฮะ อันไหนแท้ เรามีแอป SK Check นะ ลดปัญหาอย่างที่ผมบอกอ่ะเองไม่ขายค่าสวดเก๊เองไปขายใครไม่ได้ เพราะเวลาลูกค้าจะซื้อพระก็ต้องถามเฮ้ยองค์นี้แท้ไหม คุณเคยได้ยินใช่ไหม ตอนซื้อไปอะเก๊พอซื้อไปเสร็จลงหน้าปกหนังสือบอกองค์ดารา
เข้าใจพี่
ใช่ป่ะ
เซียนพระชอบเป็นไง
คือปัญหาแบบนี้เราเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้โหการซื้อถูกขายได้แพง คือเทพ คืออัจฉริยะ
ชื่นชมไง เก่ง กินตับ
นั่นแหละครับ ผมจึงบอกว่านะ ในการเล่นพระถ้ามันจะมีความสุขมันต้องมีความสุข ทุกแง่มุมโดยอยู่ในขั้นตอนการแบ่งปันที่ทุกคน ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
จริงใจ
คนที่ไปหาพระมาเนี่ย พระแสนหนึ่งเนี่ยเขาซื้อได้50,000เขาซื้อได้10,000เดียวเนี่ยเขาไม่ได้ได้แสนหนึ่งหรอกครับ50,000เขาก็ขาย ไม่ใช่ซื้อได้10,000เองเอาไป12,000ก็พอ ให้กำไรแล้ว
ผมเจอเยอะ
แล้วตัวเองต้องไปขายแสนหนึ่ง
เคยเจอเยอะคนแบบนี้
นะไม่ขาย หน้าตึงบอกไม่แบ่งไม่แบ่ง
โกรธอีก
โกรธซื้อไม่ได้โกรธอย่างเงี้ย
เกลียดด้วย
คืออันนี้มันเป็นมุมหนึ่งของวงการพระพี่ๆใจเย็นๆนะผมว่าแค่เล่าให้ฟัง นะก็แค่เล่าให้ฟัง นะฮะ ดังนั้นอ่ะถ้าทุกอย่างมันเปิดกว้างอ่ะมันแบ่งทางกันได้เพราะอะไรคนขายเขาก็ไม่ได้ต้องการเป็นแสน จริงใช่ไหมโอ
ครับ
คนขายเนี่ยพระในบ้านเขาไม่มีทุน แต่เขาได้ยินเขาข้าวว่าพระขายแสนนึงอ่ะหนูขอสัก50,000ได้ไหม เพราะหนูไปขายเองก็ไม่ได้หนูไม่มีชื่อเสียงหนูการันตีกับลูกค้าไม่ได้ถูกป่ะ
อืม
หนูก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนหนูขอ50,000ได้ไหม แล้วทำไมหนูพี่เจอพระในบ้านหนูองค์ละแสนนะพี่จะต้องซื้อ5,000นะ
ใช่
แล้วพอซื้อ5,000ไปขายแสนนึง โอ้โหอัจฉริยะ
ขำกิ๊กกักกิ๊กกัก ท่วมลงเฟซ
ท่วม
ถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นพวกกันนี้โหโคตรเสียรู้สึกเลยนะ
ใช่ป่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นครับ ผมกล้าการันตีเลย ผมเปิดรับซื้อพระจากชาวบ้าน ผมเปิดตลาดพระผมรับทำเช่าพระเนี่ยทุกคนที่นำพระมาขายผมจะบอกว่า พี่โอ๊ตเอาไปเลย แค่นี้ผมพอใจแล้ว ผมอยากให้พี่โอ๊ตได้กำไรเยอะๆ เพราะพี่โอ๊ตเนี่ย ต้องมีค่าใช้จ่าย พี่โอ๊ตต้องไปบริจาคงานสังคมเห็นพี่โอ๊ตทำบุญพี่เอาไปเลยแค่นี้ผมพอใจแล้ว ประกอบกับอีกนัยยะหนึ่งเขาบอกว่าที่อื่นให้ผมถูกกว่านี้ บางเคส นะครับดังนั้นผมจึงบอกว่าทำไมผมปล่อยพระเนี่ยผ่านไลฟ์สด คุณอย่าลืมนะ พระผมซื้อมาเนี่ย คนมาขายผมก็ดูไลฟ์สดผมอยู่
ถูก
ใช่ป่ะ
ไม่ถือว่าไม่ง่ายนะพี่
คนที่ชอบปล่อยพระให้ผม ก็ดูไลฟ์สดผมอยู่ ใช่ไหม ถ้าผมซื้อไม่ดีหรือเขาไม่มีความสุขกับการขายพระให้ผม เวลาผมเปิดรับ ซื้อพระเขาจะมากันหมด ผมประมูลปิดตรงเวลาให้คุณได้เห็น คนที่ใส่ราคา หลายคนครับก็เอาพระตัวเองเนี่ย ทัก inbox ถูกป่ะ ไปนะเอามันเป็นสิทธิของเขาแชร์
ครับ
สิ่งนี้ไม่ได้ผิดนะ ทักไปขายคนที่ได้ชนะการประมูล
คือขายถูกกว่าตัดราคา
คือจริงๆมันไม่เกี่ยวกับการตัดราคาแชร์ เพราะเขาสมมติว่าเขาขายให้เรามา 50,000 แชร์
ครับ
คนในไลฟ์ประมูลไป 60,000 เขาอยากได้ 55,000 ไหม
ก็จริงพี่
แต่ ในมุมหนึ่ง ลูกค้าเนี่ยกลับบอกว่าสบายใจที่ซื้อกับพี่โอ๊ต 60,000
จริงอันนี้เรื่องจริง
ถามว่าที่แพงกว่าตรงนั้น 5,000 อ่ะ เขาสบายใจเรื่องอะไรสบายใจที่ เราสามารถมีตัวตนถ้าพระเก๊
เขาเชื่อมั่นในตัวพี่ว่าพี่รับผิดชอบเขาได้
ถ้าพระเก๊หรืออะไรยังไงเนี่ย เรารับผิดชอบเขาได้ เหมือนกัน แล้วย้อนมาในไลฟ์สดพระเครื่องของผมในแต่ละวันเนี่ย ผมเห็นการสวัสดีกันของน้องโอ๊ตรัตนาของพี่โอกุลพี่ณเดชน์นู่นนี่นั่น ผมบอกเลยนะ moment เนี่ย เป็น moment ที่ผมคุยกันมาตั้งแต่ จะเริ่มปีนี้ว่า ความสุขของคนที่เข้ามาในไลฟ์ความต้องการความสุขคือได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คนที่อยากศึกษาพระ เข้ามาในเนี้ย ผมขอร้องนะ ให้ผู้มีความรู้เรื่องพระเครื่องหรือเซียนพระเนี่ย เข้ามา ช่วยให้คำตอบ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ให้คำตอบ คุณเข้ามาเนี่ยคุณอยากรู้พระนครปฐมเนี่ยเดี๋ยวคุณอาจตอบคุณอยากรู้เรื่องพระ กรุเนี่ยเดี๋ยวพี่โอคุณตอบคุณอยากรู้เรื่องพระเก่าๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ไพโรจน์มาตอบคุณอยากรู้เรื่องปู่ทวดเนี่ยเดี๋ยวน้องต่อมาตอบเนี่ยคุณอยากรู้เนี่ยก็เรื่องเหรียญเก่าเนี่ยเดี๋ยวน้องโอ๊ตวัฒนาเดี๋ยวน้องนัทเดี๋ยวน้องคุณแจ็คเนี่ยเข้ามาตอบอยากรู้พระเมืองกาญเนี่ยเดี๋ยวแชร์เข้ามาตอบ อยากรู้พระราชบุรีเนี่ยเดี๋ยวโก้งก็เข้ามาช่วยคุยเนี่ยน้องโยเนี่ยอยู่ติด วัดดอนกระเบื้องก็จะเข้ามาช่วยคุยนี่ไง แล้วสิ่งดีที่ตอบกลับไปคุณรู้ไหมผมถามคำหนึ่งเถอะครับ พี่โอคุณครับ ทุกวันนี้มีคนแอดเฟซ เป็นเพื่อนพี่เพิ่มขึ้นไหม คุณณเดชน์คน add เฟซเป็นเพื่อนคุณเยอะขึ้นไหม น้องแชร์คน add เฟซเป็นเพื่อนเยอะขึ้นไหม
ครับเยอะ
เห็นปะ ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ในการเชื่อม ให้เราได้มีเพื่อน ซึ่งเพื่อนณที่เนี้ยพิสูจน์ความรู้ พิสูจน์ความจริงใจผ่านหน้าจอนี้ไง นะครับ แล้วดีซะอีกครับกลุ่มคนที่ พิมพ์ข้อมูลบอกในไลน์เนี่ย ซึ่งได้พิสูจน์ความรู้พิสูจน์ความเป็นเซียนพระน้ำดีแล้วเนี่ย เพื่อนๆ ไป add เฟซเขาไปติดตามเฟซเขาได้รู้จักเซียนที่ดีๆ นี่ไง มีความสุขไหม นักสะสม เข้ามารอสะสมพระเครื่อง ซึ่งเป็นพระยอดนิยมเป็นพระหายาก ได้เห็นพระแท้ทุกๆวันเขาได้ครอบครองเขามีความสุข ผมคนจัดรายการอยากย้อนกลับมานะความสุขของผมไม่ใช่การขายพระ ความสุขของผม นะฮะคือการที่ได้มีพระเข้ามาในรายการแล้วเพื่อนๆพี่ๆได้คุยถึงพระองค์นั้นให้คนที่ยังไม่รู้จักพระได้รู้จักเขามีเงิน10,000เขาไม่รู้จักพระว่ามีกี่ประเภท ใครชักจูงเขาไปซื้อพระ ประเภทหนึ่งหมดไปแล้ว10,000พอย้อนกลับมารู้จักพระที่ สมมติว่า ไปซื้อรุ่น50,000กับหลวงพ่อเดียวกัน แต่เพิ่งจะรู้ว่ารุ่นแรกก็10,000เหมือนกันอย่างเงี้ย แต่เงินหมดไปแล้วอะ การที่ผมอยากให้พระเครื่องเนี่ยเข้ามาในทุกๆวันเนี่ยคนที่มาติดตามจะได้รู้ว่าเอ้ยนี่มีพระแบบนี้เขาเล่นเหรอ ราคามีคนปิดประมูลไปเท่าไหร่ นะ นี่ใครเราถึงเราแล้วเราจะได้รู้อุปนิสัยนักสะสมด้วย ว่านักสะสมท่านใดเนี่ยเป็นนักสะสมตัวจริงนักสะสมท่านใดเนี่ยเป็นนักสะสมที่ยังไม่มั่นใจนักสะสมท่านใดที่เป็นนักสะสมที่อยากจะเอาไปเก็งกำไรนะนักสะสมคนไหนชอบพระกู่นักสะสมคนไหนชอบพระหล่อชอบพระเหรียญชอบพระสมเด็จ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย